สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมืองสรุปข่าวประจำวัน ก้าวข้ามประธานสภาพิธาไม่ผ่านกำแพงสวจับตาอุ๊งอิ๊งเพื่อไทยดันสู่สอง ด้อมส้มตัวพ่ออ่านเกมข้ามช็อตพิธาไม่ผ่านกำแพงสวสายความมั่นคงจับตาวันนอคุมโหวตในรัฐสภาอุ๊งอิ๊งชิงธงจัดตั้งรัฐบาลสูตรสองคว้าเก้าอี้นายก จบแล้วค่ำคืนอันสับสนของด้อมส้มและติ่งแดงเมื่อแกนนำเพื่อไทยและก้าวไกลร่วมกันแถลงข่าวเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ย่านห้วยขวางกทม.เป็นไปตามกระแสข่าวที่ร่ำลือมากันทั้งวันว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติขึ้นเป็นประธานสภาเพื่อแก้ปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างสองพรรคโดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งส่วนพรรคเพื่อไทยได้รองประธานสภาคนที่สอง ปฏิกิริยาจากกรณีประธานสภาคนกลางทำให้ด้อมส้มออกอาการผิดหวังที่พรรคก้าวไกลมิอาจรักษาตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติเอาไว้ได้อย่างความเห็นของเซเลบส้มคนหนึ่งที่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้มองไปที่เก้าอี้ประธานสภาแต่เขามองไปที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่30จับตาสูตร2อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเพื่อไทยจะไม่ทิ้งพิธาไม่ทิ้งก้าวไกล และไม่มีรัฐบาลพลิกขั้วอย่างแน่นอนแต่การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ หลังจากได้ประธานสภาก็เข้าสู่โหมดเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้กลุ่มสวสายความมั่นคงประเมินว่า8พรรคร่วมรัฐบาลจะมี2สูตรหรือ2ฉากทัศน์ในการเข้าสู่ทำเนียบ สูตร1พิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกโดยการเสนอของ8พรรคร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำสูตร2เศรษฐาทวีสินนายกที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำพร้อมกับ7พรรคร่วมรัฐบาลอาจดึงพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคชาติพัฒนาเข้ามาเสริม เงื่อนไขจะเกิดสูตร2ก็ต่อเมื่อพิธาถูกเสนอชื่อในที่ประชุมรัฐสภาและได้เสียงสนับสนุนไม่ครบ376เสียงซึ่งอาจมีการโหวตให้ 2-3 ครั้งแล้วไม่ผ่าน จึงจะมีการเปลี่ยนแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเกิดสูตร2ดังข้างต้นนี้ กรณีการจะโหวตกี่ครั้งนั้นประธานสภาจะเป็นผู้ดำเนินการ สำหรับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาได้ให้สัมภาษณ์ในรายการไทยรัฐนิวโชว์กรณีการเสนอชื่อพิธาไม่ผ่านรอบแรกและควรจะให้โหวตกี่ครั้งก็ต้องวิเคราะห์ว่าขาดอีกเท่าไหร่และขาดในส่วนไหน แล้วก็ต้องโหวตต่อไปสักครั้งหรือ2ครั้งเพื่อให้อิงตาม MOU ที่ว่าต้องพยายามให้คุณพิธาและก้าวไกลสบายใจว่า8พรรคอยากจะร่วมมือให้เสียงข้างมากเพื่อให้คุณพิธาได้ วันนอประธานสภาจึงจะเป็นผู้กำหนดว่าโหวตกี่ครั้งและหากทำจนสุดความสามารถแล้วหากพิธาผ่านไปไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่น กำแพงความมั่นคงชั่วโมงนี้นักการเมืองเกือบทุกพรรคคงได้ข้อสรุปร่วมกันว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่น่าผ่านด่านการประชุมร่วม2สภาเพื่อโหวตนายกเพราะ8พรรคร่วมรัฐบาลมีอยู่312เสียงยังขาดเสียงสมาชิกรัฐสภาอีก65เสียงจึงจะถึงเกณฑ์ครบ376เสียงพูดง่ายๆพิธาและก้าวไกลต้องไปขอเสียงสวอีก65เสียงมาหนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี และมาถึงจุดตอนนี้เสียงสวที่จะสนับสนุนพิธายังไม่น่าจะมีถึง18คน พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์สมาชิกวุฒิสภาเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกประยุทธ์ระบุเงื่อนไขที่จะเลือกนายกมีอยู่3ข้อคือ 1. เป็นคนดีคนเก่งหรือไม่ 2. เป็นบุคคลที่ทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมืองผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลักหรือไม่ 3. ต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักธรรมเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วงในสวกลุ่มเพื่อนประยุทธ์ประเมินว่าทีมสภาสูงคงต้องตั้งมือรับกรณีพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นหลักเนื่องจากอุดมการณ์และแนวทางหลักพรรคก้าวไกลเป็นภัยความมั่นคงจึงต้องหาทางสกัดทุกวิถีทางที่จะไม่ให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับกรณีสูตร2เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลถ้ายังมีก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลสวสายความมั่นคงก็จะไม่โหวตให้เศรษฐาเป็นนายกเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อนุทินปัดตอบอนาคตการเมืองภูมิใจไทยถ้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านบอกเอาให้ถึงวันนั้นก่อน อนุทินเผยให้สมาชิกพรรคฟรีโหวตลงมติเลือกรองประธานสภาคนที่1ปัดตอบอนาคตทางการเมืองภูมิใจไทยถ้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านบอกเอาให้ถึงวันนั้นก่อน วันที่ 4 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงผลการลงมติเลือกประธานและรองประธานรัฐสภาว่าภาพวันนี้จะสะท้อนถึงวันโหวตนายกหรือไม่ว่าอย่าไปผูกกันเลยการเลือกประธานก็เป็นเรื่องของการเลือกประธานการเลือกนายกก็เป็นเรื่องของการเลือกนายกเมื่อถามถึงแนวทางการโหวตรองประธานสภาคนที่1ให้แนวทางกับสมาชิกพรรคอย่างไรบ้างนายอนุทินกล่าวว่าเราก็บอกลูกพรรคว่าฟรีโหวตเพราะเราไม่ได้เสนอให้ลูกพรรคเขาตัดสินใจกันเอง เมื่อถามว่าวันนี้การโหวตประธานสภาและรองถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเรียบร้อยมาก และนานกว่าที่ควรจะเป็นเพราะต้องมีการเขียนชื่อและนามสกุลเลยเสียเวลาเรื่องนี้ไป2 ชั่วโมง เมื่อถามว่าการโหวตนายกจะดุเดือดหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีอะไรดุเดือดวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยดีนะบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อถามว่าวันนี้ได้ประธานสภาแล้วอนาคตทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยจะวางแผนอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า Have a good evening เมื่อถามว่าเตรียมความพร้อมจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างไร นายอนุทินหัวเราะก่อนกล่าวว่าเอาให้ถึงวันนั้นก่อนขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online วิทยามองวันนอคือเพื่อไทยเย้ย8พรรครักษา312เสียงให้ถึงวันโหวตนายก วิทยารับได้งดออกเสียงพรึบวืดนั่งรองประธานสภาคนที่1มองวันนอเป็นเพื่อไทยแนะก้าวไกลกินข้าวทีละคำเดียวก็หมดจาน เมื่อวันที่4กรกฎาคมที่อาคารรัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่26นัดแรกเพื่อเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวิทยาแก้วภราดายรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงในกรณีการถูกเสนอชื่อเป็นรองประธานสภาคนที่1ว่าแสดงท่าทีในการทางเมืองของพรรคเมื่อพรรคก้าวไกลตัดสินใจหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกของประชาชนโดยทั่วไปขัดกับทิศทางของพรรครวมไทยสร้างชาติก็พร้อมจะยืนตรงข้าม เมื่อถามว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องมาตรา112หรือไม่นายวิทยากล่าวว่าใช่ทั้งเรื่องแยกดินแดนและเรื่องเปลี่ยนวันชาติซึ่งหลายเรื่องเราและประชาชนรับไม่ได้ มีหน้าที่สะท้อนแทนประชาชนส่วนหนึ่งซึ่งไม่เห็นด้วยเหมือนกับเรา เมื่อถามว่าอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่วันนี้ฟรีโหวตและบางส่วนงดออกเสียงนายวิทยากล่าวว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ คิดว่าคงไม่ได้หารือกันจริงจังผู้สื่อข่าวถามว่าอยากขอบคุณอะไรผู้ที่เลือกนายวิทยากล่าวว่าเป็นเรื่องของการแสดงท่าทีเพราะว่าจะได้บอกให้รู้ว่าตนและพรรครวมไทยสร้างชาติคิดแบบนี้จึงแสดงอารมณ์แบบนี้ใครเห็นด้วยก็เดินตามมายังไม่เห็นด้วยไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไร เมื่อถามว่าวันนี้ที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ภาพรวมหลังจากนี้รัฐสภาไทยจะเป็นอย่างไร นายวิทยากล่าวว่าความรู้สึกของตนนายวันมูฮัมหมัดนอคือเพื่อไทยท่านก็คงเพื่อไทยแต่ท่านแยกมาจากคณะแล้วตนคิดว่าจะมีความสำคัญสูงกับเพื่อไทยดีกว่าก้าวไกล ความรู้สึกผมคิดว่าเพื่อไทยเขาได้ชัยชนะเริ่มก้าวที่1ก้าวที่2ก้าว3เราดูออกแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นนายวิทยากล่าว เมื่อถามว่าวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นหรือไม่ที่ต่อไปอาจจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วย นายวิทยากล่าวว่ายังไม่ได้หารือในเรื่องนี้ตนหารือในพรรคแล้วพรรคก็เห็นด้วยเมื่อตัดสินใจที่จะเดินแนวทางที่ยืนคนละฝั่งกับฝ่ายที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไปในทิศทางที่เราไม่เห็นด้วยก็ต้องพร้อมที่จะยืนยันในหลักการของพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อถามถึงประเด็นที่บอกว่านายวันมูฮัมหมัดนอเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนายวิทยากล่าวว่ารู้จักท่านตั้งแต่ท่านอยู่ความหวังใหม่และสุดท้ายท่านอยู่เพื่อไทยเข้าใจว่าท่านมีความผูกพันสูงกว่าก้าวไกลมาก มันก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์พอเข้าใจแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมว่าเขาเดินทีละก้าวแล้วก็ไปถึงกินข้าวทีละคำเดี๋ยวก็หมดจานนายวิทยากล่าว เมื่อถามถึงตัวเลข312เสียงทางที่8พรรคร่วมลงมติกันอย่างไม่แตกแถวนายวิทยากล่าวว่ายังรักษากันดีรักษากันไปให้ถึงวันโหวตนายกและคาดการดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อถามว่าคิดว่าวันโหวตนายกเสียงจะยังเป็น312เสียงเหมือนวันนี้หรือไม่ นายวิทยากล่าวว่าอยู่ที่การประคองความรู้สึกกันตอนนี้ความรู้สึกมันก็เริ่มผ่อนคลายลงมาไม่ก้าวร้าวตอนแรกจะเอาหมดทุกอย่างก้าวสักไก่กินกันทั้งชามสุดท้ายแยกมาให้นายวันมูฮัมหมัดนอชามหนึ่งแล้วต่อไปก็จะรู้จักเผื่อแผ่คนอื่นจิตใจไม่คับแคบมันก็จะอยู่กันได้นานแต่ถ้าคับแคบมันก็จะเป็นบทเรียนไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติของสรรพสัตว์ในโลกนี้นายวิทยากล่าว เมื่อถามว่าการประชุมครั้งต่อไปจะดีขึ้นหรือไม่ นายวิทยากล่าวว่าก็ให้กำลังใจ เขาต้องมาขอบคุณตนที่มาร่วมแสดงท่าทีที่อยู่ขั้วตรงข้าม ผมก็ให้กำลังใจบอกว่าต้องใจเย็นๆคิดอะไรก็ให้รอบคอบไว้นายวิทยากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ ชำแหละแถลงการสองพรรควิษณุชี้แก้กฎหมายปฏิรูปกองทัพได้แต่ไม่ง่ายต้องผ่านสวชี้แก้ระเบียบบ้านพักหลวงอยู่ที่คุยผบ.ทบ.เมื่อเวลา 12:16 น.วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกให้สัมภาษณ์กรณีแถลงการร่วมพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เห็นชอบร่วมกันแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม ร่างพรบกฎอัยการศึก และร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร สามารถแก้ไขได้เลยหรือไม่ว่า เมื่อเขาเป็นรัฐบาลก็สามารถทำได้ โดยเสนอกฎหมายเป็นฉบับแรกๆก็สามารถทำได้ แต่มันคงไม่ง่ายเพราะกฎหมายต้องผ่านสวด้วย เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมน นายวิษณุกล่าวว่าก็แล้วแต่เขาทำได้ทั้งนั้น ทั้งนี้กฎหมายกอรมน และร่างกฎหมายกฎอัยการศึกและร่างกฎหมายจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเสนอได้เสนอแก้รัฐธรรมนูญยังได้เลย เมื่อถามต่อว่าที่มีการเสนอให้แก้ร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเหมือนจะไม่อยากให้มีคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารบอร์ดเจ็ดเสือ นายวิษณุกล่าวว่า เรายังไม่รู้ไม่เห็นว่าเขาจะเสนอแก้อย่างไร เมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่หากมีการแก้ไขและจะทำให้การแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารและตำรวจผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีครม.นายวิษณุกล่าวว่าสมัยโบราณก็เคยมีการนำเข้าครม.แต่ตอนหลังมีการแก้ไขให้กลับไปไม่ต้องเข้าครม.แล้วเพราะต้องการป้องกันการเมืองเข้าไปเปลี่ยนแปลง เมื่อถามอีกว่าหากมีการปรับแก้กฎหมายดังกล่าวจะถูกสกัดหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเพราะในวุฒิสภาก็มีทหารและตำรวจเยอะมีคนรู้เรื่องและดูแลความมั่นคงเยอะ แม้แต่ทางสภายังไม่รู้จะผ่านหรือไม่ทั้งนี้เขามีสิทธิเสนออยู่แล้ว เมื่อถามด้วยว่าการแก้ไขร่างจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะเกี่ยวข้องกับการแก้ระเบียบกองทัพเรื่องบ้านพักหลวงด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าอันนี้แค่ระเบียบกระทรวงกลาโหมไม่ได้เป็นกฎหมาย ทั้งนี้หากจะแก้ระเบียบกองทัพบกเรื่องบ้านพักหลวงต้องไปพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.เพราะเป็นระเบียบของกองทัพบกขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า การเมืองทำเจ๊งหมด เขี้ยวฟันปลอมแข็งกว่าเขี้ยวฟันน้ำนมตามรูปเกมตาอินค่ายก้าวไกลแย่งกับตานาพรรคเพื่อไทยสุดท้ายหวยออกตาอยู่อย่างนายวันมูฮัมหมัดนอมทาสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชาติยึดเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อไทยกับก้าวไกลอดทั้งคู่แต่นายใหญ่คว้าพุงปลาไปกินเพราะวันนอก็คือคนของทีมนายห้างดูไบที่แตกแบงค์พันออกมาเอาเป็นว่ากองทัพส้มแพ้ยกแรกประธานสภาหลุดมือไปแล้วแนวโน้มยกสองสถานการณ์แห่หนุ่มทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นแท่นนายกรัฐมนตรียังลูกผีลูกคน ส่อพลาดเป้าหมดตรงกันข้ามกับเพื่อไทยที่ลุ้นเหมาทั้งสองเก้าอี้ฉลาดกว่าลิงก็ต้องยกให้ทีมนักรบห้องแอร์ค่ายเพื่อไทย แต่ที่ควายล้วนๆไม่ได้มีวัวปนเลยกับดราม่า3นิ้วภาพที่นักวอลเลย์บอลสาวขวัญใจชาวไทยส่งซิกบอกเพื่อนร่วมทีมถึงวิธีการเล่นแต่ถูกนำมาขยายความเป็นเรื่องของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต้านเผด็จการแสดงตัวแสดงตนเป็นแนวร่วมกองทัพด้อมส้มซะอย่างนั้นสลิ่มตัวพ่อผ่านหมั่นไส้จุดชนวนถล่มเพราะอารมณ์ค้างมาจากการปรากฏตัวของหนุ่มทีมไปปรากฏตัวอยู่ที่สนามร่วมเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแข่งรายการเนชั่นลีกเรียกเสียงกรี๊ดกระหึ่มกวาดเรตติ้งกระจายกลายเป็นชนวนร้อนกองทัพด้อมส้มกับกองกำลังสลิ่มเปิดศึกกันสนั่นโซเชียลเกมวอลเลย์จบคนไม่จบลากมาตบกันต่อนอกสนามไฟขัดแย้งจากเกมอำนาจทางการเมืองลามเข้าไปในวงการกีฬาอาการหน้ามืดของบรรดาตัวพ่อตัวแม่แนวร่วมขบวนแห่แต่ละขั้วถูกปั่นจนทะลุจุดเดือดไล่ฟัดดะพวกที่เห็นต่างท้าตะลุมบอลกับคนที่ไม่ใช่ข้างเดียวกับตัวเองรอยปีแยกแตกร้าวขยายวงไปทุกวงการไม่เว้นแม้แต่เรื่องกีฬาที่ส่อจะพังเพราะการเมืองเน่ากีฬาเด็กสาวๆแทนที่จะได้กำลังใจจากการทุ่มเทแรงในสนามทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติกลับต้องมาเป็นเหยื่อของพวกข้างความขัดแย้งไม่ใช่แค่วอลเลย์บอลเท่านั้นมันยังมีเรื่องของฟุตบอลที่ส่อจะ go so big ไปกันใหญ่ถึงขั้นเสี่ยงโดนแบนฟีฟ่าอาจตัดสิทธิ์ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ระดับชาติจากสถานการณ์ที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะประธานกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย คำรามลั่นไล่ตะเพิดบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยลาออกจากตำแหน่งรับผิดชอบกับผลงานที่ห่วยแตกนำทีมบอลไทยไปมวยโลกเตะต่อยกับคู่แข่งกลายเป็นภาพอดสูอับอายขายขี้หน้า คดีพลิกกลายเป็นว่าการเมืองแทรกแซงวงการฟุตบอล ตามอาการย้อนสอนแบบที่บิ๊กออสยืนยันตอกย้ำว่าไขก๊อกตามบัญชาของบิ๊กป้อม ไม่ยอมหมอบดีๆอารมณ์พยศแบบที่พร้อมเจ๊งไปด้วยกัน เรื่องของเรื่องการเมืองกับวงการฟุตบอลไทยมันแยกกันไม่ขาดฟาดฟันกันมาโดยตลอดเฉพาะห้วง 15 ปีที่ผ่านมา บนเดิมพันผลประโยชน์นักเลือกตั้งอาชีพกับเกมลูกหนังแบ่งฝักอิงเกมอำนาจรัฐบาลยึดสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยตามขุมข่ายโยงใยทีมแห่บิ๊กออสมีเจ้าพ่อเสาะกล่าวเป็นโต้โผใหญ่ ปฏิบัติการล้างกระดานบังยี นายวรวีมะกุดี อดีตนายกลูกหนังคนเก่า พร้อมๆกับยุคระบอบทักษิณโดนยึดอำนาจ ทีมเกรียนเซาะกราว เกาะเกี่ยวอำนาจทหารเท่า3ปอผงาดยาวมากกว่า10 ปี แต่ถึงวันนี้ เกมอำนาจการเมืองส่อจะเปลี่ยนแปลง ขุมข่าระบอบทักษิณส่อเขาจะฟื้นคืนชีพ ทำให้ขุมข่ายลูกหนังของบังยีที่สายสัมพันธ์แนบแน่นกับทีมนายห้างดูไบกลับมาคึกคัก หักมุมกับบิ๊กออสและทีมแห่ที่อยากจะดื้อด้านฝ่ากระแสโห่ไล่ และก็เป็นบิ๊กป้อมที่ได้จังหวะซันโวตามน้ำทำการอัปหิบิ๊กออสพ้นเก้าอี้นายกลูกหนัง เรียกเสียงเชียร์กระหึ่มจากแฟนบอลที่อยากเห็นความรุ่งเรืองของวงการฟุตบอลไทย โชว์ความเด็ดขาดของบิ๊กบราเธอร์ที่คั่วเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เว้นแต่ถ้าคดีพลิกกลายเป็นลูกหนังไทยโดนฟีฟ่าแบนจากปมการเมืองแทรกแซงบิ๊กป้อมก็หนีไม่พ้นต้องรับก้อนอิฐแทนดอกไม้ตกเป็นแพะบูชายัญร่วมกับบิ๊กออสสังเวยเกมอำนาจลามติดเชื้อวงการกีฬาทำลายเกมสปิริตการเมืองเน่าทำพังเป็นหน้ากองเจ๊งทุกวงการ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ ใครขวางระวังโทษทั้งจำทั้งปรับ 17 กรกฎาคมกทม.พร้อมลุยสำรวจที่ดินสิ่งปลูกสร้างเพื่อประเมินภาษี เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมกรุงเทพมหานครเผยแพร่ประกาศเรื่องกำหนดระยะเวลาการทำสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยขอความร่วมมือเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกตามสมควรให้แก่พนักงานสำรวจในการสำรวจเกี่ยวกับประเภทจำนวนขนาดและการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งรายละเอียดอื่นที่จำเป็นแก่การประเมินภาษีเช่นอายุโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างเป็นต้น โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้วยกรุงเทพมหานครจะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้จัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีภาษีพุทธศักราช 2567 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 จึงกำหนดระยะเวลาทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ทั้งนี้ส่วนท้ายของประกาศดังกล่าวยังระบุคำเตือนด้วยว่า 1. ผู้ใดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสำรวจตามมาตรา 28 หรือมาตรา 29 หรือของผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายตามมาตรา 63 วงเล็บ 3 หรือวงเล็บ 4 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 มาตรา 83 2. ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหนังสือเรียกของผู้บริหารท้องถิ่นตามมาตรา 29 หรือของพนักงานประเมินตามมาตรา 45 หรือหนังสือเรียกหรือคำสั่งของผู้บริหารท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายตามมาตรา 63 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 มาตรา 84 3. ความผิดตามมาตรา 83 มาตรา 84 มาตรา 85 หรือมาตรา 87 ให้ผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายมีอำนาจเปรียบเทียบได้ เมื่อผู้กระทำความผิดได้ชำระเงินค่าปรับตามจำนวนที่เปรียบเทียบภายใน 30 วันให้ถือว่าคดีเลิกกันตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาถ้าผู้กระทำผิดไม่ยินยอมตามที่เปรียบเทียบหรือเมื่อยินยอมแล้วไม่ชำระเงินค่าปรับภายในระยะเวลาที่กำหนดให้ดำเนินคดีต่อไป เงินค่าปรับที่ได้จากการเปรียบเทียบตามพระราชบัญญัตินี้เกิดขึ้นในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดให้ตกเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 มาตรา 90 ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ วิโรจน์เผยความจริงชลน่านพูดอะไรบ้างช่วยเป็นพยานยันไม่ได้ฉุนกลางสภาสสพรรคก้าวไกลไม่มีใครติดใจขอความเป็นธรรมให้พี่หมอด้วย วันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีมีรายงานข่าวนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตำหนินายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อเลขาธิการพรรคก้าวไกล ที่ไม่เสนอชื่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สองว่า นายแพทย์ชลน่านไม่มีอาการโมโหโวยวายตามที่มีข่าวออกมาโดยช่วงที่กำลังเสนอชื่อรองประธานสภาคนที่สองนั้น บรรยากาศในห้องประชุมเงียบจากนั้นนายแพทย์ชลน่านเดินมาถามเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นตกลงพรรคก้าวไกลไม่ได้เสนอหรือซึ่งพรรคก็ชี้แจงว่าเป็นการเสนอแบบสามเหลี่ยมคือให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติเป็นผู้เสนอสลับกันซึ่งนายแพทย์ชลน่านก็บอกว่าอ้อหรอ และเดินกลับไปที่นั่งของตัวเองสีหน้ายิ้มแย้มแถมมีการตบบ่าทักทายพูดคุยกันปกติ คาดว่าเป็นการเข้าใจผิดเรื่องลำดับการเสนอชื่อมากกว่า ส่วนที่มีข่าวว่านายแพทย์ชลน่านพูดว่าจะเล่นเกมกันตลอดหรือไงนายวิโรจน์กล่าวยืนยันว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดไม่ได้ยินคำนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่หมอด้วย ทั้งนี้ประเด็นที่ออกไปโดยอ้างแหล่งข่าวก็ไม่รู้แหล่งไหนตนอยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้ยินประโยคนั้น และไม่ได้รู้สึกว่านายแพทย์ชลน่านมีสีหน้าไม่พอใจ ส่วนที่ระบุว่าสสพรรคก้าวไกลจำนวนหนึ่งไม่พอใจกับการกระทำของนายแพทย์ชลน่านนั้น นายวิโรจน์กล่าวว่าหลังเลือกประธานและรองประธานสภาพรรคก้าวไกลมีการประชุมสสอีกครั้งก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้และไม่มีใครรู้สึกไม่พอใจ ผมขอเป็นประจักษ์พยานและต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่หมอหลังๆพี่หมอก็โดนเยอะต้องแฟร์กับพี่หมอด้วยส่วนตัวผมกับพี่หมอก็คุยกันดีมาตลอดเรื่องที่เกิดขึ้นคนละมูดและโทนเลยนายวิโรจน์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ก้าวต่อไปวิกฤตขัดแย้งแย่งชิงโควต้าประธานสภาน่าจะเป็นบทเรียนล้ำค่าให้พรรคก้าวไกลนำไปแก้ไขกระบวนท่าการเมืองแต่ถ้าพรรคก้าวไกลยังมองไม่เห็นความบกพร่องของตัวเอง เราขออาสาเป็นกระจกเงาสะท้อนความจริงให้พรรคก้าวไกลไปพิจารณาแก้ไขเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาล8พรรคขั้วประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น จนผ่านด่านสุดท้ายคือได้นายกคนใหม่และครม.ชุดใหม่ครบ35คน สิ่งที่พรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำต้องแก้ไขก่อนสายเกินเพล มีหลักๆอยู่8ข้อดังนี้ข้อที่1อย่าหลงระเริงกับชัยชนะเลือกตั้งจะลืมสภาพความจริงพรรคก้าวไกลยังต้องพึ่งพาอาศัยสสพรรคเพื่อไทยและสสพรรคอื่นๆเพื่อได้เป็นแกนนำรัฐบาล ข้อที่2การจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีต้องเหมาะสมโปร่งใสและเป็นธรรม อย่ารวบกระทรวงสำคัญเป็นของพรรคก้าวไกลฝ่ายเดียว ข้อที่3ความมั่นใจเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปจนไม่แคร์ความรู้สึกพรรคร่วมรัฐบาล อย่ามั่นใจว่าความคิดของตัวเองถูกต้อง 100% ข้อที่4ในฐานะพรรคแกนนำอย่าตัดสินใจทุกปัญหาตามลำพังควรปรึกษาหารือกับพรรคอื่นๆอย่างตรงไปตรงมาอย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้ความขัดแย้งบานปลาย ข้อที่5ในฐานะพรรคแกนนำอย่าให้ความสำคัญกับกลุ่มแฟนคลับตัวเองฝ่ายเดียวเพราะพรรคอื่นๆก็มีกลุ่มแฟนคลับเช่นเดียวกัน ข้อที่6นโยบายที่ดีควรรีบดำเนินการให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแต่นโยบายที่ไม่ใช่วาระเร่งด่วนควรระงับไว้ก่อนเพื่อความปองดองสมานฉันท์ในสังคมไทย ข้อที่ 7 พรรคก้าวไกลต้องยอมรับความจริงว่าสสในพรรคส่วนใหญ่เพิ่งเป็นสสสมัยเดียวพรรษาการเมืองยังน้อยยังต้องบ่มเพาะประสบการณ์ต่อไปอีกหลายปีต้องเปรียบเทียบกับสสพรรคอื่นที่อาวุโสกว่าชั่วโมงบินสูงกว่าย่อมด้อยกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ข้อที่ 8 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต้องตอกเสาเข็มเป็นรัฐบาลจนสุดทาง อย่ามุทะลุแยกขั้วเป็นฝ่ายค้านตามลูกยุของผู้หวังดีหรือไม่หวังดี ถ้าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยยังกอดคอกันอย่างนี้ตลอดไป ไม่มีทางที่พรรคเพื่อไทยจะสวิงไปจับขั้วกับพรรคลุงอุตสาห์ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นฝ่ายค้านให้เมื่อยตุ้มหรอโยมขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ